โน่นไงโน่นไงมีอสูรประหลาดเข้ามาอาละวาด
ปล่อยนะเจ้าสัตว์ประหลาดปล่อยปล่อย
โอ้ยพวกเราสู้มัน
เฮ้ย หยุดเข่นฆ่าผู้อื่นได้แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดน่าเกลียด
เฮ้ยจะเป็นใครบังอาจมาขวางกันนักเลงโอท็อปประจำหมู่บ้านอยากตายไง
อืมข้าคือหนุมานโอรสแห่งพระพายเจ้าแห่งลมยังไงเล่า ยา ทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือดผลัดกันรุกรับอย่างสูสีแต่เมื่อสู้กันได้ระยะหนึ่ง หนุมานซึ่งถูกสาปให้พละกำลังลดลงครึ่งหนึ่งก็เริ่มที่จะอ่อนล้า
ไฮ ตา
อ้าวโอ้ย
เฮ้ย
หยุดนะเจ้าอสูร
ใครอีกล่ะทีนี้
เจ้าบังอาจข้ามถิ่นอาละวาดถึงถิ่นข้าเชียวแล้วเนี่ย
ฮะให้ข้าจัดการมันเองท่านพี่
โอ้โหเข้ามาเลยสุครี
ตายซะ
ลองดูหางมหาปลายของข้ามั้ง อ่อนหัดซะจริง
ๆอืมไม่มีทางหรอกนะไม่มีทาง อ่า